ไปแล้วครับโดนแล้วครับนะของใหญ่แล้วครับของใหญ่แล้วครับของใหญ่ของใหญ่ ปลาอะไรไม่รู้ของใหญ่แล้วครับของใหญ่ มาดูกัน มาดูกันนี่ครับนี่ครับโอ้ยของใหญ่ครับ โอ้โห ของใหญ่เลยครับปลาอะไร โอ้โหปลาอะไรปลาอะไร เอาละครับนะโอ้โหปลาอะไรปลาอะไร อะไรปลาอะไรโอ้โห ดิ้นครับดิ้นครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยจริงๆครับโอ้โหโอ้ย ทดสอบก่อนนะครับ เม็ดทดสอบดูว่ากินไหมเดี๋ยวมาดูกัน ปื๊ดโดนครับถอนครับโอ้ย ว้าวครับนะโอ้โห แรกก็ว้าวเลยโอ้ยถอนกระจายกิน กินแน่นอนกินแน่นอน ทีครับอีกทีขออีกที ก่อนตั้งกล้องนะครับขออีกทีขออีกทีชัวร์ๆเลยถ้าชัวร์ๆแล้วโอเคเลยครับ ตั้งกล้องกัน นี่ครับนี่ครับ วันนี้ระยะ สี่จุดห้า นะ ไม่ไต่เบาสองตะขอแล้วครับ มาดูกัน เที่ยงพอดีเลย เริ่มตกตอนเที่ยงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับวันนี้กำลังเช็คอยู่นะครับ สองไม้ว่าจะมีปลากินไหม ถ้ากินเดี๋ยวเราตั้งกล้องกัน โอเคโอเค เอ้ยลงเอ้ยถอนครับนะโดนครับเม็ดแรกโดนแล้วนี่ครับนี่ครับโดนเลยโดนเลยปลาอะไรเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับนี่ครับโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โหนี่ครับ เม็ดแรกก็มาเลยครับนี่ครับโอ้โหเป็นตะเพียนหางแดงแบบนี้โอ้แกแฮบเดี๋ยวมาดู โอ้โห แบบนี้ตั้งกล้องดีกว่าครับโอ้โหต้องตั้งกล้องแล้วครับนี่ครับ มาเลยครับเม็ดที่สองก็โดนนะครับจากการเช็คหมายนะครับ แล้วเธอก็มา หางแดงเออเออสวยเลยครับสวยเลยโอเค นี่ฮะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องคนชอบตกปลา channel นะ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาเยือนหมายคลองเชื่อมแม่น้ำอีกเหมือนเดิมนะ จุดนี้ก็เคยมาแล้วนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะ ครั้งแรกมาก็หมานเลยนะครับ เล่นปลายี่สกใหญ่ไปนะห้าโลฝ่านะ เดี๋ยววันนี้จะตกในระยะ สี่จุดห้า นะตกเป็นแบบ ไม้ไต่เบาสองตะขอนะครับ สายเมนก็ สามจุดห้า สายหน้า สามจุดศูนย์ ครับ เหยื่อก็ตัวเดิมครับกินดะกินทุกปลานะ ตัวเบ็ดก็ไปหนึ่งหนึ่งตัว ศูนย์จุดแปดหนึ่งตัว โอ้ตอนนี้ก็เที่ยงขวาแล้วครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีปลาใหญ่เข้ากินไหมจะมีโทฟี่ให้นาได้ชมหรือเปล่า พร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ลุย นี่ครับนะ บัลล่มครับแต้มแรกครับไม่ทันเปิดกล้องนะครับโอ้โห สุดยอดครับสุดยอดเยี่ยมเยี่ยม แต้มแรกมาอีกแล้ว ตั้งกล้องเสร็จมันก็มานะครับ โอ้ยเอายังไงดี เดี๋ยวมาทางนี้แล้วกัน อืมเอาเอาเอา น่าจะหมดครับเดี๋ยวลองวัดดูครับเม็ดแรกครับ วับว่าวครับ มาด้วยว่าวอยู่ครับเม็ดแรก ต่อครับดูต่อเอา ตอนยังไม่ตอนยังไม่ตั้งกล้องมันกินไปแล้วครับสองแต้มนะครับโอ้โห ไอแหตัวนึงครับกำมังใหญ่ตัวครับตอนนี้ตั้งกล้องมันยังไม่กินนะครับเอาเม็ดที่สองแล้วเป็นไง เฮ้ยเอา อึ๊บโอ้ยปลาปลากระเป้าแล้วมั้งแบบเนี้ย ปลาอุ้ยถอนแล้วครับ เฮ้ยเอาไว้ ปลาอะไรกินแบบนี้วะเฮ้ยเอาเอา เดี๋ยวลองวัดดูครับ ปั๊บโอ้ย ว่าวครับว่าวโอ้โหปลาอะไรกินแบบนี้เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิอืม เอาเยอะปลาอะไรอีกอะ เฮ้ยต้นล้มเลยครับไม่โดนครับนะโอ้ยอะไรวะ โอ้ยถอนทุนล้มเลยครับ อืม เป็นไรเป็นไรเอาแล้วโอ้โหเมื่อกี้ถอนทุนล้มเลย โอ้ยเสียดายเลยครับไม่โดนอีกครับเอา ทำไมมันถึงไม่โดนมันเป็นไร เออ เอาไงเอาไงโอ้ยกินแบบนี้ไงปลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปครับไปครับโอ้ย ไปครับโดดโดดแล้วครับนะของใหญ่แล้วครับของใหญ่แล้วครับของใหญ่ของใหญ่ ปลาอะไรไม่รู้ของใหญ่แล้วครับของใหญ่ มาดูกัน มาดูกันนี่ครับนี่ครับโอ้ยของใหญ่ครับ โอ้โห ของใหญ่เลยครับปลาอะไร โอ้โหโอ้ยปลาอะไรปลาอะไร ไอ้ดุกครับไอ้ดุกเห็นแล้วปลาดุกใหญ่ครับปลาดุก โอ้โหโอ้โห เอาแล้วครับเอาแล้วครับเห็นแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้โห งามงามเลยครับงามงามเลย ดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่ โอ้โหตรงนี้ครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับปลาดุกใหญ่ครับ โดนครับโดน งามงามเลยครับงามงามเลย โอ้ยดุกครับไอ้ดุก โอ้โหเบอร์เฮิมครับเบอร์เฮิม โอ้โหเสียวเลยครับ มาเลยครับงามงามเลยครับเกินเลยครับโอ้ โอ้ย นี่ครับนะ บิ๊กอุยครับบิ๊กอุยสปีชีส์โอ้โหตายตาย เดี๋ยวจับยังไงดีเกินด้วย คืออันตรายครับอันตรายเดี๋ยว ยังไม่ได้ปลดอาวุธด้วย เดี๋ยวจับก่อนครับเอาผ้าจับโอ้ย ต้องเอาผ้าจับไว้ก่อนอันดับแรก นี่ครับนี่ครับโอ้โห เบอร์เฮิมครับเบอร์เฮิม โอ้โหเกินอีกครับ บัลล่มครับอย่างใหญ่เลย นี่ครับปลาดุกใหญ่ครับออกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับโอ้โห เอาแขนเลยครับนี่ครับโอ้โห งามๆเลย ปลาดุกเออ เยี่ยม โอ้โห เยี่ยมมาแล้วครับ ตัวต่อไปจะเป็นปลาอะไร งัดมันๆเลยครับเมื่อกี้ ไปแล้วครับไปครับ โดนแล้วครับนะมาแล้วครับมาครับไหลลงครับไหลลงสวยๆเลย ไหลสวยๆเลยนี่ครับนี่ครับโอ้ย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 ไหลสวยเลยไหลสวยเลยเอาโอ้โหไหลไหลไหล มาเลยปึ๊บ นี่ครับโอ้โห ไหลงามๆเลยครับปลากระมังครับไหลวืดลงไปเลยครับเมื่อกี้โอ้โห โอเคโอเค สวยครับสวย นี่ครับนี่ครับโอเค เฮ้ยเอาเอา มันมันแล้วครับมันมันแล้วครับ ลงก็ลงไปเลยโอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเอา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  เอาไงเอาไง โอ้ย ปลาเล็กแล้วดูแล้ว ปึกไหมปึกไหมยังถอนอยู่ไหมยังลงอยู่ไหมเอ้ย วัดครับโอ้โหว้าวครับนะโอ้ย อาการนี้ก็มีด้วยเอาเอาเอา เฮ้ย เข่งเลยกู บรรยายเลยครับ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะ ขอให้เธอไปดี เอาดิเอาดิเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยถอนนะถอนนะถอนไหม โอ้น้ำมันแรงโอ้ยโอ้ยน้ำมันแรงมันกินยากครับโอ้ย อะไรวะ ไม่เอาไม่เอาไม่ อย่างร้อน เออมันปลาหรือน้ำวะเอาไอ้ปลานี่วะเออโดนครับนะโดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับนี่ครับปลาอะไรโอ้โหกระมังกระมังกระมัง โอ้ไม่ใช่ครับโอ้โหตะเพียนหางแดงครับตะเพียนหางแดง นี่ครับนี่ครับโอ้โห สวยๆเลยนี่ครับโอ้โห แล้วเธอก็มา ตะเพียนหางแดงเออเอาสวยๆเลยครับหางแดงครับ งามๆเลย ไป อืม อืดอ๋อปลาครับปลาเล็กอืดอืดอืด อืมถอนอีกครับโอ้โหไม่โดนครับเอาโอ้ได้อะไรสาหร่ายมาครับนี่ เป็นไปได้จังได้โอ้ลงครับ ใช่ครับปลาอะไรโอ้ยนี่ครับโอ้ยหลุดโอ้ยหลุดเลย โอ้โถ เป็นปลาตะเพียนตัวเล็กครับโอ้โหหลุดครับทำไมหลุดทำไม ทีนี้เอา ไปแล้ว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  โดนแล้วปลาใหญ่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 
อะไรปลาอะไรโอ้โห ดิ้นครับดิ้นครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยดิ้นจริงครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยดิ้นจริงครับโอ้โหโอ้ย โอ้ยโอ้โห นี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้โห ลูกยี่สกครับลูกยี่สกโอ้โห จะจะเลยครับจะจะเลยครับนี่ครับโอ้โหเห็นว่าปลาแล้วนี่ครับโอ้โหเป็นยี่สกครับยี่สกโอ้โหมาแล้วครับ ยกมาเลยครับ แล้วเธอก็มาครับยี่สกครับยี่สก นี่ครับนะ อืม งามๆเลยครับยี่สกครับยี่สก ยี่สกน้อยนะครับ เดี๋ยวตอนกลับก็จะปล่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้ให้มันโตครับนี่ครับโอ้โหยี่สกเอองามๆเลย เป็นปลายี่สกนะครับโอ้โหสวยๆครับตัวนี้ โอเคโอเค ยี่สกเลย นี่ครับนี่ครับ ลูกยี่สกนะฮะเป็นลูกมันครับ ลูกมันมาเดี๋ยวแม่มันก็ต้องมาครับโอเค ลูกมันมาก่อนครับแม่มันจะมาไหม เปิดเปิดไปแล้วครับไปแล้ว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 โดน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 ปุ๊บโอ้โห นิดเดียวครับนิดเดียวเร็วไปหน่อยเร็วไปหน่อย เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ อืม
ไปหายหายครับหายรอบนี้หายเอาหยุดอีก ไปครับหายแล้วโอ้ยหยุดอีกโอ้โหจะวัดพอดีครับเสียจังหวะครับโอ้ยเอาเอาไปครับไปครับ วัดครับนาโดนครับนี่ครับบอกแล้วของใหญ่ครับของใหญ่ ของใหญ่อีกแล้วโอ้โหสองตัวเลยครับโอ้โห เอาเอา เอาโอ้โห ของใหญ่ครับของใหญ่นี่ครับ มาดูกันมาดูกันปลาอะไร โอ้ยกระมังใหญ่ครับกระมังใหญ่ครับบะเฮิมครับนี่ครับโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้ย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  โอ้โห เบอร์เฮิมครับเบอร์เฮิม อือ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ยกมาเลยครับ นี่ครับ โอ้โหจริงๆติดสองตัวนะครับปลาทูนะครับแต่หลุดไปตัวนะครับ นี่ครับนี่ครับเบอร์เฮิมครับเบอร์เฮิมโอ้โห แล้วเธอก็มานะครับ ขามังเบอร์เบอร์เลย โอ้โห อย่างใหญ่ครับนะอย่างใหญ่ ไปเลยครับนี่ครับ อย่างใหญ่เลย โอ้โห เยี่ยมครับเยี่ยม สวยงาม
มาดูเทคนิค ผูกเบ็ดตูดแบนนะครับนี่ครับเบ็ดตูดแบนนะฮะนี่ ตัวเบ็ดนะฮะ ตูดแบนนะครับ มีเชือกนะครับ สายหน้านะครับ เราจะเห็นนะสายหน้า ตัดมาประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ เพื่อการผูกที่สบายสบายครับนี่ครับดูนะครับ วางอย่างนี้ครับนี่ครับ ปึ๊บ เอาอีกฝั่งหนึ่งครับนี่ม้วนกลับมานะครับนี่ครับนี่ฮะปลายเห็นปลายไหมฮะปลาย นี่ครับ ม้วนกลับมานะครับนี่ครับกลับมานี่ครับ นี่ฮะให้สายเลยไว้ขนาดนี้นะสักหน่อยหนึ่งฮะให้เลยไว้นิดนึง แล้วเสร็จปุ๊บ เอาอันนี้นะครับพันนี่ครับหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เล่นไปไหนครับห้าละ เจ็ดรอบ หก เจ็ดนี่ครับ เสร็จแล้วดึงอันนี้นะครับนี่ครับผมแล้วดึงเลยครับนี่ครับปื๊ดดึงไปเรื่อยๆครับยาวๆเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ ดูนะครับปึ๊บ เลื่อนมาทางนี้ดึงครับ นี่ครับ ไปเลยครับ หมุนผมมาด้านหน้านะครับนี่ครับปึ๊บ เห็นไหม
ง่ายๆครับสวยงามครับผมอยู่ด้านหน้านะครับนี่ครับ งามๆเลย แต่แล้วเราก็ตัดส่วนเกินนะครับนี่ครับส่วนที่เกินนะตัดออกเลย เหลือไว้นิดนึงนะครับปุ๊บเนี่ยเหลือไว้หน่อยนึง โอเคนี่ครับ เทคนิคการผูกเบ็ดตูดแบนนะครับ สวยๆเลย โอ้โหนี่ครับ เกี่ยวชิ้นนะครับเกี่ยวชิ้น เกี่ยวชิ้นหุ้มด้วยนวดนิ่มนะครับนี่ครับ นวดนิ่มนะครับ ปั้นเป็นนี้ก็ได้นะครับ ปรากฏลงจึ๊บก็เป็นจีบนะครับนี่ครับ นวดนิ่มจับจีบนะครับ ผมชอบตกปลาใช้ประจำนะครับนี่ครับอันนี้เป็นนวดนิ่มนะครับนี่ครับ นิ่มๆเลยอ๋อครับปั๊บปั๊บปั๊บ กดปุ๊บ นี่ฮะ เป็นจีบเลยครับนวดนิ่มจับจีบโอเค ไป ปึ๊บ เงียบกิ๊บเหรอ มาเป็นยี่สกเล็กแม่เป็นยี่สกใหญ่โคตรเอามาแล้วตรงหน้าเลย ปลาเลยวะ นี่ครับนี่ครับโอ้โห ไม่รู้เรียกต้นลูกอะไรนะครับโอ้โห อยู่ริมคลองนะครับนี่ครับดูดอกครับ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะครับ ดอกสวยครับดอกสวยๆเลย โดนครับนะโดนครับปลาอะไรปลาอะไรโดนแล้วครับโดนครับนี่ครับ เฮ้ยโดนครับโดนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาโอ้ยขยงครับขยงนี่ครับนี่ครับ เจ๊แหยงเลยเจ๊แหยงเลย โอ้โหเจ๊แหยงเลยครับ แล้วเธอก็มาครับเจ๊แหยงเออเออนี่ครับเจ๊แหยงเลย โอ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วครับมาดูกัน นี่ครับเจ๊แหยงครับเจ๊แหยง โอ้โห เต็มครับเต็มครับเจ๊แหยงเลยงามงามครับงามงามครับเจ๊แหยงเออ สวยงามครับสวยงามเลย ดิ้นไหมดิ้นไหมโหอันตรายครับ ดูกันครับ เฮ้เสียวครับเสียวนี่ครับเต็มปากครับกินดะอร่อย กินทุกปลา โอเค
มาถึงตอนนี้ก็พอดีกว่าครับ
ไป
สี่โมงแล้วครับ ปลาไม่กินแล้วครับ สรุปผลงานวันนี้ก็ถือว่ากินดีนะครับใช้ได้เลยนะครับกับเวลาประมาณสักสี่ชั่วโมงนะ จากเที่ยงถึงสี่โมงเย็นนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับ ปลากระมังก็ใหญ่ๆหลายตัวนะครับไอ้ดุกก็มานะครับยี่สกก็มีนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ
ดูปลารวมนะครับนะนะปลารวมนะครับ สี่ชั่วโมงนะ สี่ชั่วโมง พอได้ไหมพอได้ไหม โอ้โห ก็พอได้อยู่นะครับ นี่ครับพอได้ตัวอยู่ โอเคเลยโอเคเลย มีดุกมาตวงครับโอเค บ้านเราครับกลับบ้านเราพักรออยู่ โอเค